สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Salad at สามสิบสี่ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมีเมนูง่ายๆมาแนะนำในช่วงบรรยากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ ได้แก่เมนูสลัดผักผลไม้สไตล์ Salad at สามสิบสี่ ค่ะ นี่คือวัตถุดิบทั้งหมดนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เป็นผักสลัดค่ะ ลูกเดือยถั่วแดงแล้วก็ข้าวโพดต้มค่ะ แล้วก็เป็นผักผลไม้ตามชอบนะคะ วันนี้เราก็ที่เตรียมมาคือ มีฝรั่งแก้วมังกร สาลี่ แอปเปิ้ล แคนตาลูป กีวี มะเขือเทศ แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็มีเครื่องเคียงนี่เป็นขนมปังกรอบกับลูกเกดค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนคงต้องชอบนะคะสำหรับเมนูนี้เราก็จะมาจัดจานกันเลยเริ่มจากผักสลัดก่อนนะคะ ชอบผักเยอะก็ใส่เยอะค่ะ ใครไม่ทานผักไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ใส่แต่พวกธัญพืชกับผลไม้ไปใส่ลงไปบ้างนะคะคุณเองล้างสะอาดแล้ว ต่อไปก็มาใส่พวกธัญพืชกันนะคะ ข้าวโพด ลูกเดือย แล้วก็ตามด้วยผลไม้ทั้งหมดที่เราเตรียมไว้นะคะ อันไหนที่หนักๆก็ใส่ลงไปก่อนนะคะ อันที่เบาๆและช้ำง่ายนะคะ เอาไว้ข้างบนค่ะ ตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่และมะเขือเทศให้สวยงาม อืมน่าทานใช่ไหม ที่ขาดไม่ได้ค่ะ นี่ หลายคนคงยังไม่เคยลองไอตัวขนมปังกรอบกับสลัดผักผลไม้ที่เข้ากันได้ดีมากๆเลยนะคะใส่ลงไปแนะนำว่าสมมติซื้อไปหนึ่งกระปุกอย่างนี้ไม่ต้องใส่หมดนะคะค่อยๆโรยไปค่ะเพราะว่าเวลามันผสมกับน้ำสลัดแล้วเนี่ยมันจะบางทีมันจะเละ โรยด้วยลูกเกด เพิ่มคุณค่าทางโภชนาการและความอร่อย นี่นะคะก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูสลัดผักผลไม้สไตล์ Salad at สามสิบสี่ ของเรานะคะ น่าทานใช่ไหมล่ะสำหรับเมนูนี้นะคะก็ทานได้กับน้ำสลัดตามชอบเลยค่ะ หรือบางคนไม่ชอบทานกับน้ำสลัดจะทานกับโยเกิร์ตรสธรรมชาติก็ได้นะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูชัดๆชุบ เมนูอร่อยๆและสุขภาพดีแบบนี้นะคะ พบกันได้ที่นี่นะคะกับ Salad at สามสิบสี่ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปค่ะ Salad at สามสิบสี่ สวัสดีค่ะ